อย่างนี้ก็เช่นเรื่องศึกษาเรื่องธาตุเรื่องธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งหก ประชุมกันเข้าเป็นสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ หรือคน และในแต่ละธาตุละธาตุมีหน้าที่อย่างไร สำคัญกว่ากัน แก่กันและกันอย่างไร เมื่อธาตุมาทำหน้าที่เข้าก็เกิดเป็น อายตนะ ภายในอายตนะภายนอก ซึ่งเป็นคู่กันสำหรับจะถึงกัน ครั้นถึงกันเข้าแล้วมีการปรุงแต่งกันอย่างไร จนกระทั่งเกิดเป็น ทำหมวดหนึ่งหมวดหนึ่งขึ้นมา หรือเป็นเบญจขันธ์ขึ้นมา ที่เรียกว่าเป็นส่วนประกอบ ของความเป็นมนุษย์ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านี้ มันเป็นไปตามธรรมชาติทั้งนั้นถ้าศึกษาพุทธศาสนามันเลยกลายเป็นศึกษาวิทยาศาสตร์ไปอย่างนี้ แต่ถ้าศึกษาศาสนาที่มีพระเจ้าก็ไม่มีทางที่ต้องศึกษาอย่างนี้ไม่มีให้ศึกษาแล้วเขาก็ไม่ศึกษา เขาก็ศึกษาแต่ที่จะ ประกอบพิธีบูชาบวงสรวงอ่อนบอน ท่านลองเปรียบเทียบดูเหลือบตา ดูให้ดีๆให้เห็นความผิดแปลกแตกต่างกันอย่างนี้ นั่นแหละเรียกว่าศึกษาพุทธศาสนา ในฐานะ ศึกษาศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนา ฟังดูมันก็แปลก ศึกษาศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนา มันก็คำพูดที่ประหลาด คำเพ้อเพ้ออะไรไปแล้วแต่มันมีความจริงอย่างนั้น เพราะว่ามันยังมีการศึกษาศาสนา ในฐานะอย่างอื่นอีกมาก เช่นในฐานะที่จะเป็นปรัชญา ถ้าเป็นปรัชญา ก็ศึกษาเรื่องความทุกข์ จากโดยวิธีคำนวณว่าเพราะเป็นอย่างนั้นเพราะมีอย่างนี้เพราะปรุงอย่างนู้น จึงเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา ไม่ได้ศึกษาลงไปที่ตัวจริง ซึ่งมีอยู่จริงอย่างวิทยาศาสตร์ เป็นการศึกษาด้วยปัญญา มีรากฐานอยู่บนการคำนึงคำนวณ แล้วก็สรุปผลเอาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ก็ถือปฏิบัติกันอย่างนั้น เดี๋ยวนี้กำลังนิยมศึกษา พุทธศาสนาในฐานะ ที่เป็นปรัชญาแบบนี้นะปรัชญาแบบที่ใช้เรียกกันอยู่เดี๋ยวนี้ ที่ฝรั่งเขาเรียก philosophy กันมากอย่างนี้ เลยไม่ได้แตะต้องของจริง เป็นแต่การคำนวณไปตามหลัก ของ วิธีการคำนวณ นี่ศึกษาศาสนาในฐานะที่เป็นปรัชญาอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง แม้ว่าพุทธศาสนาจะเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ก็สามารถนำเอาไปศึกษาอย่างกับว่าเป็นปรัชญาชนิดนี้ได้ด้วยเหมือนกัน นี่ก็พวกหนึ่ง ที่นี่มองต่อไปอีก ก็เป็นการศึกษาศาสนา ในฐานะเป็นอักษรศาสตร์ เป็นวรรณคดี เป็นความรู้ทางหนังสือไปเสียก็มี อย่างที่เรียกกันว่าเรียนบาลี ก็นิยม ก็ยอมรับว่าเป็นการศึกษาพุทธศาสนา แต่กลายเป็นศึกษา ในฐานะที่เป็นอักษรศาสตร์เป็นภาษาอย่างหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ เตลิดเปิดเปิงไปในทาง ศึกษาความไพเราะ ความล้ำลึกของภาษา สำเร็จประโยชน์ในทางที่เป็นภาษาอันล้ำลึก ไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์อย่างนี้ก็มี แล้วก็มีมาก เพราะว่า เคยได้รับการยกย่องอย่างมากที่สุดที่ศึกษาภาษาบาลี แล้วก็เอาไป สอบไล่ ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงได้รับประโยชน์ ก็ยุติกันเพียงศึกษาอย่างอักษรศาสตร์หรือภาษาศาสตร์ ที่ไกลออกไปก็ศึกษาอย่างวรรณคดี มี คำฉัน อันไพเราะรวมอยู่ในพระไตรปิฎกนั้นด้วย นี่ก็คือศึกษาศาสนาศึกษาพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นอักษรศาสตร์ภาษาศาสตร์หรือวรรณคดี ทีนี้ก็มีพวกที่ศึกษา พุทธศาสนาในฐานะที่เป็นจิตวิทยา โดยเฉพาะคัมภีร์อภิธรรมมปิฎก7คัมภีร์ ซึ่งเป็นเนื้อหนังสือมากกว่าปิฎกใด นี่เป็นเรื่องทางจิตศึกษาเรื่องจิต เรื่อง ทุกแง่ทุกมุมอันเกี่ยวกับจิต ไม่มี ตำราจิตวิทยาชนิดไหนสู้ได้ ศึกษากันจนตาย ก็ไม่ใครจะรู้จักจบจักสิ้น แล้วก็พูดกันอยู่แต่เรื่องเกี่ยวกับจิต หรือสิ่งที่เกี่ยวกับจิตไม่ได้พูดถึงการประพฤติปฏิบัติโดยตรง เป็นการศึกษาอย่างจิตวิทยามหาศาลไปเสียอย่างนี้ก็มี ที่นี้ บางพวก จัดพุทธศาสนาไว้ในฐานะเป็นสังคมศาสตร์ หรือมนุษยวิทยา ก็ศึกษาพุทธศาสนาในส่วนที่มันจะเป็นประโยชน์แก่สังคมอย่างไร เป็นประโยชน์แก่การบ้านการเมืองอย่างไร เป็นประโยชน์แก่การพัฒนาอย่างไร มันก็เป็นเรื่องสังคมศาสตร์ ว่าที่จริงความรู้ที่มนุษย์ควรจะต้องการแล้วก็จัดเป็นสังคมศาสตร์ได้ทุกเรื่องเนี่ยได้ทุกเรื่อง แม้แต่ศาสนาก็เอามาทำให้เป็นสังคมศาสตร์ สิ่งที่สังคมจะต้องศึกษา อย่างนี้ ก็ได้ ที่นี้ ศึกษาพุทธศาสนา ในฐานะเป็นวัฒนธรรม แต่อย่างนี้ต้องศึกษาคู่กันมาตั้งแต่มนุษย์เริ่มมีมนุษย์ เกิดวิชาความรู้ขึ้นมาในหมู่มนุษย์นั่นอย่างไร ตามลำดับตามลำดับมา จนรู้เรื่องดับทุกข์สูงสุดตามหลักแห่งพุทธศาสนา เป็นวัฒนธรรมทุกขั้นตอนทุกระดับเป็นระดับสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาสูงขึ้นมา จนกระทั่งรู้ความ ดับทุกข์สิ้นเชิง ข้อนี้ ถ้าดูกันให้ดีดูกันให้ละเอียดแล้ว มันเป็นเรื่องที่ประพฤติ ปฏิบัติกันอยู่เป็นประจำบ้านประจำเรือนเป็นประเพณีประจำบ้านประจำเรือน มีหลักปฏิบัติอย่างไรที่อาจจะเอามาใช้ให้ ประจำบ้านประจำเรือนตลอดเวลาทุกเวลา อยู่กับเนื้อกับตัวจริงๆนี่จะเป็นประโยชน์ โดยแท้จริง แม้ไม่ถึงเรื่อง มรรคผลนิพพาน แต่ก็เป็นอุปกรณ์ให้มีชีวิตอยู่อย่างเป็นผาสุก จะเรียกว่าเรื่อง ที่ต้องพูดกัน เป็นประจำวันก็แล้วกัน ในบรรดาเรื่องทั้งหลายที่ควรจะเอามานั่งพูดนั่งจากันเป็นประจำวันนั่น มันไม่มีเรื่องอะไรดีไปกว่าวัฒนธรรมซึ่งเล็งถึงพุทธศาสนา โดยเฉพาะนี่ ควรจะเป็นเรื่องที่เอามานั่งพูดนั่งจานั่งปรึกษาหารือนั่งค้นคว้ากันเป็นประจำวัน แต่เดี๋ยวนี้คนเรา ไม่ได้ทำอย่างนั้น เรื่องที่พูดกันเป็นประจำวัน ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องทำมาหากิน ก็ยังดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำ แต่ควรจะพูดให้ตายตัวลงไปว่าเรื่องทำมาหากินนั่นประกอบอยู่ด้วยวัฒนธรรม มันจะพูดกันเรื่อง ทำไร่ทำนาทำสวนทำอะไร ซึ่งเป็นการทำมาหากินก็พูดกันไปแต่ให้มันประกอบอยู่ในวัฒนธรรมของชาวพุทธ มันก็จะเป็นเรื่องที่ มีประโยชน์ที่สุด ที่จะรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ให้คงอยู่ในความถูกต้อง ไม่เกิดความเสื่อมเสียทางศีลธรรม เดี๋ยวนี้ ความเสื่อมศีลธรรม ขยับขยายจนกลายเป็นเรื่อง ปัญหา ระดับโลกไปแล้ว ท่านทราบหรือไม่ก็ตามใจแต่ว่าไอ้ความจริงมันเป็นอย่างนั้นไปแล้ว ก่อนนี้เรื่องเสื่อมเสียศีลธรรมเรื่องเสื่อมศีลธรรมนะ มันอยู่ที่แค่บุคคลบางคนบุคคลบางคนในสังคมเนี่ย มันทำปัญหาขึ้นมาเพราะ ไม่มีศีลธรรม เดี๋ยวนี้ความไม่มีศีลธรรมขยายตัวขยายตัวออกไปเป็นเรื่องของหมู่ของคณะ ของสังคมจนกระทั่งเป็นเรื่องของโลกทั้งโลกเป็นโลกแห่งความไร้ศีลธรรม มีการกระทบกระทั่งกันไม่หยุดไม่หย่อนในระหว่างประเทศ ต่างๆที่ประกอบกันขึ้นเป็นโลก น่าตกใจหรือไม่น่าตกใจเพียงไรข้อนี้ให้ช่วยกันคิดดู ถ้าความเสื่อมเสียความเสื่อมศีลธรรมมีอยู่แต่เพียงระหว่างบุคคลต่อบุคคล มันก็ทำอันตรายกันเท่านั้นแหละเพียงเท่านั้น แต่มันกลายเป็นเรื่องของหมู่คณะ แล้วมันก็ยกพวกประหัตประหารกัน ถ้ามันกลายเป็นเรื่องของโลกก็หมายความว่า มันทำร้าย ทำอันตรายล้างผลาญกันทั้งโลก โดยเป็นการงานของโลกไปเสียเลย นี่วัฒนธรรม <coughs> ของชาวพุทธ ไม่สามารถจะหยุดยั้ง ความไร้ศีลธรรมของ มนุษย์ หรือแม้แต่ของพุทธบริษัทเอง ทุกคนยอมรับว่าสภาพศีลธรรมนี่มันเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง มันไม่ได้ดีขึ้นมันไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้น แม้พุทธบริษัทเอง ก็พ่ายแพ้แก่ความเจริญ อย่างสมัยใหม่ หันไปนิยม ผลของความเจริญสมัยใหม่จนละทิ้ง ศาสนาหรือละทิ้งวัฒนธรรมที่เนื่องอยู่กับศาสนา ก็เป็นการพลอยผสมโรงทำให้โลกนี้ มีศีลธรรมอัน เสื่อมสลายไปด้วยเหมือนกัน ควรจะกลับมา ใหม่ คือกลับมาเป็นมนุษย์ที่มีวัฒนธรรมกันเสียใหม่ มีศีลธรรมมีจริยธรรม เพื่อว่าจะได้ไม่ทำลายล้างกันอย่างที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้